สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลนายณัฐชาบุญชยอินสวัสดิ์ในฐานะประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร บอกถึงกรณีป้าบัวผันที่มีเยาวชนเป็นผู้กระทำผิด โดยระบุว่าเรื่องนี้ในสังคมรับรู้รับทราบดีว่าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นหลายครั้ง ซึ่งผู้กระทำผิดเป็นลูกของเจ้าหน้าที่ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ก็จะเกิดการให้บุคคลที่สามที่มีฐานะยากจนรับโทษแทน ครั้งนี้ก็เป็นเหตุน่าสะเทือนใจโดยเฉพาะการที่ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนซึ่งเด็กเหล่านี้ไม่น่ากระทำความรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้ ดังนั้นจึงต้องติดตามต่อไปว่าคดีจะมีความคืบหน้าอย่างไร ส่วนที่สังคมสงสัยคือโทษที่เด็กได้รับโดยกระทรวงยุติธรรมแต่โยนมาให้สภาแก้กฎหมาย นายณัฐชาบอกว่าการที่ลดโทษให้เด็กลงหรือการให้เข้าสถานพินิจเพราะกฎหมายมองว่าเด็กอาจทำความผิดครั้งแรกไม่ได้มีความตั้งใจหรือวางแผนตระเตรียม เพื่อไปกระทำความผิดจึงไม่อยากให้ตราบาปที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตจึงมีช่วงอายุในการรับโทษขึ้นมาซึ่งพอเกิดเหตุการณ์กรณีรุนแรงขึ้นจนเกิดถึงแก่ความตายของบุคคลที่สองหรือสามแน่นอนผู้เสียหายก็ไม่ยอมที่ผู้กระทำความผิดได้รับโทษน้อยลง ในตัวบทกฎหมายเราให้โอกาสเด็กแต่ในการให้โอกาสนั้นต้องคำนึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าวันนี้สิ่งที่เด็กกระทำมีความผิดเทียบเท่าผู้ใหญ่แล้วหรือยังการฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยการรุมทำร้ายหรืออะไรต่างๆแน่นอนว่าเกินกว่าเหตุเกินกว่าความเป็นเด็กไปมากเราอาจรับไม่ได้ นายณัฐชาบอกว่าโดยเฉพาะเด็กที่เป็นลูกของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อาจมีการช่วยเหลือให้ท้ายหรือปล่อยปละละเลยจนทำให้เกิดเหตุขึ้นหรือเป็นพฤติกรรมแวดล้อมที่คนในครอบครัวกระทำเป็นประจำทำให้เกิดการเลียนแบบจนทำให้เด็กคิดว่าตนเองจะไปทำอะไรก็ได้เช่น ไปจับโจรไปตามล่าผู้ที่มากลั่นแกล้งตนเองโดยไม่ต้องเกรงกลัวต่อกฎหมาย ส่วนที่หลายคนมองว่าเด็กไม่ควรได้รับสิทธิคุ้มครองแบบนี้มีโอกาสที่จะยกเว้นในกรณีนี้หรือไม่นายณัฐชายกตัวอย่างกรณีที่ทำให้ถึงแก่ความตายและเกิดความเสียหายต่อสังคมเป็นวงกว้างเราอาจส่งนักจิตวิทยาไปช่วยสืบหาข้อเท็จจริงก็ได้ว่าเด็กกลุ่มนี้มีการกระทำเช่นนี้เป็นประจำหรือไม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุนแรงอาจเกิดมาก่อนหน้านี้แต่ไม่เป็นคดีเช่นยกพวกทะเลาะวิวาทก่อนจะทำให้คนเสียชีวิตและแน่นอนผู้เสียหายไม่ยอมต่อเรื่องนี้ เราอาจจะเห็นในสังคมเวลาเกิดเหตุแรงๆขึ้นก็จะเห็นการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ไปจับคนวิกลจริตมาบอกว่าเป็นโรคจิตแม้กระทั่งไปจับเด็กมาเด็กที่อยู่ในครอบครัวโดดเดี่ยวและยากจนเพื่อให้ได้รับโทษที่น้อยลงซึ่งมีกระบวนการช่วยเหลือกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วดังนั้นสังคมต้องยอมรับได้เมื่อมีกลุ่มคนใดคนหนึ่งที่บทลงโทษน้อยกว่าแต่เป็นการกระทำความผิดแบบเดียวกันเช่นฆ่าคนตายเด็กรับโทษแบบหนึ่งผู้ใหญ่คนวิกลจริตรับอีกแบบหนึ่งก็จะมีกระบวนการช่วยเหลือ นายณัฐชายังย้ำว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ดังนั้นผู้มีสิทธิส่วนเกี่ยวข้องทุกคนไม่ควรมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือและกรณีนี้จะเป็นกรณีตัวอย่างแรกให้เราหยิบยกเรื่องเหล่านี้มาพูดเสียทีหากเกิดเหตุจนเสียชีวิตโทษของเด็กจะเป็นอย่างไร ส่วนต้องปฏิรูปองค์กรตำรวจด้วยหรือไม่นายณัฐชาบอกว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดวิกฤตศรัทธาต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายครั้งหลายกรณีเรื่องที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่ตำรวจไม่สามารถสร้างความชอบธรรมและความมั่นใจให้กับประชาชนได้การที่ช่วยคนใดคนหนึ่งแต่ทำลายความเชื่อมั่นต่อองค์กรตำรวจทั้งองค์กรแบบนี้ไม่เป็นที่ยอมรับและพี่น้องตำรวจ สองแสน นายทั่วประเทศเขาไม่ได้รับรู้รับทราบด้วยทำให้หมดศรัทธาไปด้วยดังนั้นขอให้นึกว่าท่านยังมีเพื่อนตำรวจอีกที่ต้องรับกับสถานการณ์ไปด้วย นายณัฐชายังบอกว่า จะนำเรื่องเข้าหารือในชั้นกรรมาธิการของตนเองและอาจจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กมาหารือร่วมกันถ้าไปถึงการแก้กฎหมายเราก็จะหยิบยกพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนตอนนี้เทรนด์ Twitter ติดอันดับหนึ่งว่ายกเลิกกฎหมายเยาวชนนั้นนายณัฐชาบอกว่าก่อนจะยกเลิกจนเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนได้โอกาสตรงนี้เมื่อครั้งที่กระทำความผิดหรือพลาดพลั้งในวัยเด็กเพื่อไม่ให้เป็นตราบาปไปตลอดชีวิตก็ยังมีอีกหลายคนที่ได้รับประโยชน์จากการกระทำที่เกินกว่าเหตุแบบนี้เราต้องแยกออกไปถ้าเราไปยกเลิกยังมีเด็กอีกหลายคนที่ทำผิดแค่ละหูโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้รุนแรงจะโดนหางเลขไปด้วย